สวัสดีครับ ผมผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้รับมอบหมายจากกระทรวงอุดมศึกษา นะครับหรือกระทรวงอวให้มาดำเนินการกิจกรรมอว Street Art นะครับซึ่งกิจกรรมอว Street Art เนี่ยเป็นกิจกรรมที่อวมีแผนดำเนินการทั่วประเทศนะครับโดยที่ทางราชภัฏภูเก็ตเนี่ยได้เป็น มหาวิทยาลัยแรกๆเป็นมหาวิทยาลัยนำร่องนะครับ ร่วมกับต่างๆและระดับภูมิภาคนะครับเพื่อดำเนินการอว Street Art เป็นภายใต้โครงการในการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน นะครับโดย ในครั้งนี้เราเลือกที่ชุมชนตะกั่วป่านะครับเมืองเก่าตะกั่วป่า นะครับเพื่อ สร้าง street art ภายใต้มุมมองและแนวคิดของผู้สร้างสรรค์ก็คือนักศึกษาและก็เครือข่ายอาชีวศึกษา ผู้ประกอบการและก็ศิลปินนะครับร่วมกันดำเนินการสร้างนะครับแต่ว่า ก็มีอุปสรรคทางด้านฝนฟ้านะครับโอ้ สุดยอดนะครับแต่ว่าเราก็ยืนยันที่จะเขียนกลางฝนนะครับหยุดเขียนหยุดเขียนนะครับจนวันนี้นะครับโครงการก็ เสร็จสิ้นนะครับอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าก็สามารถที่จะนำเสนอและก็เป็นสิ่งที่ได้รับการยินยอมจากทางชุมชนนะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็รู้สึกดีใจและก็เป็นความร่วมมือ ที่จะในการพัฒนาพื้นที่ได้อีกในอนาคตครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เป็นการส่งมอบภาพผลงานจิตรกรรมฝาผนังนะฮะนำทีมโดย ทีมงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับร่วมกับเบสอาร์ตแกลเลอรี่และก็ร่วมกับ อาชีวศึกษาภูเก็ตนะครับทั้ง 3 กลุ่มได้ร่วมกันสร้างผลงานขึ้นมานะครับโดย มีที่มาจากเป็นผลงานนวัตกรรมเพื่อท้องถิ่นนะครับผมโดยอว.
ครับโดยความรู้สึก ส่วนตัวนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือเหมือนกับมี การเติมเต็มนะครับเพราะเราถือว่าตะกั่วป่าเป็นเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาเราจะเห็นแต่ร่องรอยของความเจริญฉะนั้นการถ่ายทอดไอ้พวก street art หรืองานศิลปะนะที่จะเห็นถึง พิธีกรรมความเชื่อและก็ความทรงจำนะฮะสิ่งเหล่านี้ มันสามารถที่จะไปสอดรับกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนเมืองเก่าได้นะครับ
ถ้าสำหรับบ้านเรานะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าถนนเส้นนี้มันจากเหมืองแร่กลับมาอยู่ยุคเนี้ยมันห่างกันแล้วก็มันทำให้แบบ ตรงนี้พื้นที่ท่องเที่ยวมันหายไปผมว่าเป็นสิ่งดีที่มันมีการท่องเที่ยว ขึ้นมา ผมว่าเป็นอะไรที่ work มากขอบคุณราชภัฏที่มาช่วย ทำให้เกิดงาน แล้วก็ทางเทศบาลทาง ที่อยู่ที่ตะกั่วป่าอะไรเงี้ย มาช่วยทำงานให้มันเกิดงานที่มัน perfect มากกว่าเดิม
Тэнгэрээс заяасан.